ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิว ปาเจโร่นะครับหลังจาก ออกมาได้ ประมาณ สิบแปด เดือนครับ สิบแปด เดือนก็ออกตั้งแต่เดือน วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับปีที่แล้วนะครับเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับตัวนี้นะฮะก็ประมาณ สิบแปด เดือนครับถึงนี้นะฮะ ก็ครบ หนึ่งแสน กิโลครับเดี๋ยวมาดูว่า รถคันนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นใช้งานยังไงนะครับ ส่วนใครที่จะซื้อนะฮะ ต้องดูคลิปนี้ก่อนครับผมเพราะว่าผมใช้งานก็โอ้โหค่อนข้าง เยอะครับ หนึ่งแสน กิโล สิบแปด เดือนนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งร้อย กิโลครับ นี่ฮะเป็นตัว Elite Edition นะครับสี่ ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ โฟวิล นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่า รถคันนี้ มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับที่มันมีพวกเครื่องยนต์พวกอะไรนะฮะ มาอันดับแรกนะครับที่ ออกมาแรกๆก็ได้เคมนะครับ คันนี้ก็มีเคม มีโช้คหนึ่งตัวครับ <coughs> มีโช้คหนึ่งตัวข้างซ้ายนะครับข้าง ข้าง ข้างซ้ายข้างหน้านะครับได้เคมแล้วนะครับหนึ่งตัว นะฮะ แล้วก็มีตัว อินเตอร์นะครับที่ผมได้เคม นะฮะอินเตอร์มันจะรั่วนะครับ เนี่ยปัญหาก็พบบ่อยอยู่ครับมันจะรั่วตรงนี้ครับ ตรง นี่ฮะตรงข้างในนี่ฮะนี่นี่นี่เห็นไหมอันนี้ก็ยังมีซึมๆอยู่นะครับเนี่ย นะฮะ ที่ปัญหาที่พบนะครับ แล้วก็ มี กระปุก ตัวปั่น power นะครับ ซึมนะครับ มันซึมฮะตัวนั้นอะ แล้วก็ทำสีมาแล้วครับตัวนี้ ทำสีอะไรนะครับ ศูนย์บริการนะครับที่ผมเอาไปเข้าเช็คนะฮะนี่ประตูฝั่งนี้เลย นะเห็นไหมสีมันจะต่างๆกันนิดนึงนะครับตัวนี้จะดำหน่อยตัวนั้นจะขาวนะครับ เพราะว่ามันเขาทำไม้ ถูพื้นนะครับ โดนนะครับโดนนิดหน่อยนะครับโดนนิดหน่อย แล้วก็จะมีรูด้วยเขาสีช่างสีเขาทำไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับนี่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 ฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยแผลมันลึกนะครับตรงนี้แหละเขาทำแต่เขาทำสีก็ยังมี อ่ามีรอยอยู่นะครับนี่รอยตรงนี้เห็นชัดเลยนะฮะ ก็ทำนานแล้วล่ะครับ เพราะว่าเขาทำไม้ถูพื้นที่เป็นเหล็กนะครับ ขูดนะครับ ส่วนใครที่มีใช้ตัวนี้แล้วนะครับ อย่าไปทำสีเลยนะครับ ถ้ามันเป็นขีดข่วน ขีดข่วนลึกๆนิดนึงนะ นะหรือว่ามันโดน สะเก็ดอะไรนะครับ สะเก็ดแบบนี่ฮะนี่นี่นี่ตัวนี้ครับ นี่อันนี้เริ่มเป็นสนิมแล้วนี่อันนี้น่าจะไปโดนหินโดนอะไรนะครับ ถ้าเป็นรอยประมาณนี้อะไรครับ แต่ตัวนั้นที่ประตูน่ะรอย ยาวกว่านี้นะครับ ไม่ต้องไปทำครับ เดี๋ยว เสียความรู้สึกเฉยๆนะเพราะว่าสีมันคนละ อันเลยนะฮะเพราะว่าเขาทำไม่เหมือนกันเลยฮะ เห็นในกลุ่มในอะไรก็เหมือนกัน หาซื้อสีขาวมาแต้มเอาก็ได้ครับตัวนี้นะฮะสีขาวมาแต้มนิดๆหน่อยๆนะครับ จะ โอเคกว่าทำสีทั้งบานนะครับนี่ฮะดูอย่างนี้ก็เป็น สีคนละสีเลยแต่ดูในโทรศัพท์นี่ไม่ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกอันนึงนะครับ ที่เขา พูดกันก็ในกลุ่มนะครับ ก็จะมีฝาท้ายนะครับ ไม่ค่อยอยากปิดนะครับ แต่อันนี้ก็ยัง ใช้งานได้ปกตินะครับ เตะก็ยัง อ่า ยัง อะไรอะ ยังทำงานดีนะครับ ฝาท้ายนี่ไม่มีปัญหา นะครับนี่เพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อวานนี้ครับ เนี่ย หนึ่งแสนโลผมหมดไปประมาณแปดพันกว่าบาทนะครับ ก็หมดวารันตีเรียบร้อยนะครับหนึ่งแสนโลหรือห้าปีนะเนี่ยพวกน้ำมันเกียร์พวกอะไรผมเปลี่ยนหมดนะครับ เข้าศูนย์ เดือนหนึ่งอ่ะ ประมาณเดือนละเกือบครั้งนะครับ เฉลี่ยแล้วเดือนกว่าเข้าครั้งหนึ่งนะครับรถคันนี้ ก็ อันนี้ก็เข้าไป ล่าสุดก็หมดไป แปดพัน กว่าบาทนะครับทั้งน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ นี่จะเป็นกุญแจครับ อันนี้จะเป็นลังเครื่องมือผมติดรถมาประจำนะครับ อันนี้อันนี้คือเป็น ที่อาบน้ำนะครับ สนามครับไม่เอาออกจากรถสักทีนะครับ กับกับเสื้อ แล้วก็พวกเอกสารนะฮะชุดโอนซื้อขายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เนี่ย ไฟฉายครับ ก็เก็บอุปกรณ์ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ที่เติมลมยางก็ยังโอเคนะผมก็ทำ อ่า มันรั่วประจำนะครับ เพราะว่าผมไปเติมอยู่ปั๊มบางที จุกมันนะครับเราต้องเวลาเติมลมเนี่ยต้อง ต้องเช็คนะครับ มีน้ำก็ถ้าเติมเสร็จก็เอาน้ำนะครับ น้ำมาใส่หัวตัวนี้ดูนะครับ เพราะว่าหัวจุกมันบางทีมัน มันงัดซ้ายงัดขวาแล้วมันซึมนะครับ ก็ ประสบการณ์ส่วนตัวครับเคยเจอนะครับ ต้องเอาน้ำหรือว่าเอาน้ำลายก็ได้ครับแปะๆนะครับบ้านๆนะครับ เนี่ยโซมนิดนึงครับรถ ยางมะตอย เต็มเลยนะฮะนี่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดสักทีเลยครับนี่ เต็มเลย ขึ้นเหนือล่องใต้บ่อยครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวรับสายสายนี้ก่อนนะครับ มาต่อครับผม <laughs> นะฮะก็มาอยู่ บ้านท้ายก็อย่างเงี้ยฮะมีรอย อันนี้น่าจะเป็นรอยแบตเตอรี่ครับนี่ นี่หัวหน้าสอน อันนี้พี่เขย อันนี้เมีย <laughs> รอยแบบอันนี้กระเป๋าตก อันนี้รอยกระเป๋านะครับอันนี้รอย น้ำกันไอ้น้ำกดแบตเตอรี่นะครับอันนี้หัวหน้าสอนยกแบตเตอรี่ไม่ขึ้นชนนะครับ ด้านท้ายนะฮะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับสวนยางก็ปะปะหลายเส้นแล้วครับ สวนยาง ปะหลายเส้นแล้วเหยียบน็อตนะครับ คือวิ่งมากครับแสนโลใครวิ่งบ้างครับรถ 18 เดือนนะครับ รถพวกนี้ นะฮะ ภายในก็ ตัวนี้ยังไม่มีอะไรนะฮะข้างหลัง ยังไม่มีแต่ข้างข้างบนนี่จะเปื้อนหน่อยครับนี่ มีแต่ร่องรอย มือ มือดำๆนะครับพวกน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะครับไปซื้อรถซื้ออะไร ผมก็จอดนอนนะครับตอนแรกๆก็จอดนอน จอดนอนในรถนะครับฟรี คือฟรี ฟรีแอร์ทั้งคืนเลยนะครับ พอตอนเช้ามาก็ควันมันจะขาวนะรถพวกนี้ทุกคันครับ Fortuner ก็เป็น ฮะดูมือรอยมือ ภายในนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ภายใน แล้วก็มาดูห้องเครื่องครับมาดูห้องเครื่องก่อน ใจสำคัญโอ้โห ดูเขาไม่ใส่ให้ดู หัวน็อต เอาไปเมื่อวานนี้ครับศูนย์ เมื่อวานนี้เขาเอาไปเช็คก็มี สลับยาง นะฮะแล้วก็ถ่วงล้อ มานะครับ ส่งเครื่องยนต์ก็จะอืดๆนิดนึงนะครับที่ใครที่เคยขับปาเจโร่เอ้ยใครที่เคยขับ Fortuner มานะครับ เขาล้างก็ไม่ค่อยสะอาดครับศูนย์บริการ โคตรโทรมเลยครับนี่ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ช่วงนี้นะฮะ รถแสนโลครับ เนี่ยตัวปั๊มปั๊ม power นี่ก็ยังซึมอีกอยู่นี่เห็นไหมฮะ ขนาดเปลี่ยนเคมไปเปลี่ยนใหม่เลยนะ อินเตอร์ก็เปลี่ยนใหม่นะอินเตอร์ก็ซึมตัวนี้ก็ซึมนะครับยังไม่ได้ ถอดล้าง จี ที อาร์ เลยนะฮะ แสนโลครับ แบตเตอรี่เนี่ยยังไม่เปลี่ยน แบตเตอรี่ผม ไปซื้อรถเนี่ยแบตเตอรี่ไม่มีเนี่ยโอ้โหฉุกเฉินมาได้ถอดนะครับเนี่ยผมถอดอยู่สองสามครั้งเลยถอดไปสตาร์ทรถนะครับ ซึมแล้วนะฮะ หมดแล้วครับ หมดเคมแล้ว พวกพวงมาลัยพวกนี้มันจะหนักนิดนึงนะครับหนักกว่ารุ่นอื่นหน่อยตามที่ใช้มานะครับ เคมไป มีสามอย่างแล้วครับเคมนะฮะ ก็หมด warranty ครับ ส่วนระบบเซ็นเซอร์ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะครับช่วย ตัวที่ ช่วยเบรกนะครับก็ เกือบ นะเกือบเจออุบัติเหตุอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งมันก็ช่วยเบรกก็ยังดียังเตือนนะครับมันเตือน เราก็ มันเตือนทีนี้มันเบรกกึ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 กอย่างนี้เราก็ไปเหยียบเบรกได้นะครับ ก็ยัง ยังดีอยู่ครับตัวนี้ หนูนะครับหนูเข้าไปกัดสายไฟข้างในขนาดขี่ตลอดนะ ยังมีหนูเข้าไปได้นะครับไม่รู้มันเข้าช่องไหนนะฮะ เนี่ยส่วน เบาะครับตัวนี้ครับดีอยู่มันเป็นเบาะหนังไม่แข็งนะครับมันก็เลย ทำให้ขาดนิดนึงครับนี่ นี่ฮะ เห็นไหมรอย อันนี้เขาไม่เคลมให้นะมันเป็นรอยแตกนิดนึง แต่ไม่รู้นะศูนย์อื่นเขาอาจจะเคลมให้แต่ศูนย์นี้ผมบอกเขาเขาไม่ทำให้สักที นะครับ ภายในก็สกปรก โอ้โห คือรถเนี่ย สมบุกสมบันครับไปไหนมาไหน ระบบ โฟวิล ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับระบบ โฟวิล ที่ใช้มา ลองสตาร์ทดูครับ เนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งร้อยโลพอดีนะ บางทีเซ็นเซอร์ก็ รวนนะครับบางทีนะ วิ่งวิ่งวิ่งไปเบรกเองก็มีนะครับบางที ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แต่ส่วนตัวนี้นะ่ะของผมซื้อมาใส่นะสี่พันกว่านะฮะที่ชาร์จแต่ก็ช้านะครับช้า ช้ามันช้าดีกว่าเสียบไฟบ้านดีกว่าอันนี้ผมก็ไว้ต่อสำหรับ จี พี เอส เดินทางเวลาไป ดูรถดูอะไรเขาส่ง location มาเราก็เสียบใส่ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะฮะ ขึ้น เนี่ยขึ้นมันจะขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับขึ้น เนี่ย ก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็ข้อเสียก็หลายอยู่นะฮะ ตัวนี้ ส่วนมากจะเป็นพวกเคมพวกระบบ ข้างล่างนะครับ ข้างหน้าก็ดำหมดครับส่วนตัวนี้ไม่ได้เปิดสักทีเลยนะครับสายมันก็ไม่ได้เปิดอันนี้ก็มาเชื่อมต่อข้างหน้าก็เปิดอยู่แต่มันเวลาเราวิ่งเนี่ยมันมันดับนะครับก็เลยไม่ค่อย ยุ่งยากครับ เขาส่งงานมาไม่ไม่เรียบร้อยเลยนะฮะ ศูนย์ ล้างรถก็โอ้โหโคตรสกปรกเลย ดู รอยมือช่าง น็อตเอ็นจุกนี้ก็ไม่ใส่ให้ เนี่ยเครื่องยนต์ ส่วนเครื่องยนต์นี่รุ่นนี้นะฮะ มันถ้าความร้อนมันขึ้นปกติแล้วนี่มันจะ เวลาเปิดฝาตรงนี้นะไอมันจะขึ้นนะครับแต่อันนี้มันยังไม่ขึ้นนะเพราะว่า เพราะว่าเครื่องยังไม่ร้อนนะครับ มันจะมีไอขึ้นนะครับแต่รถพวกทุกวันนี้เขา รถใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ค่อย อันนั้นแล้วครับไม่ค่อย ซีเรียสเรื่องไอขึ้นนะครับ อ่ะใครจะออกก็ลอง ดูครับนะฮะก็ถือว่าก็โอเคอยู่ครับ หนึ่งแสนโล นะฮะ เข้าศูนย์ประมาณ สิบกว่าครั้งครับรถสิบแปดเดือน เนี่ยสำหรับ ปาเจโร่นะฮะ mitsubishi pajero สปอร์ต นะฮะ ไปครับผมนะฮะ ใครอยากสอบถาม เรื่องตัวนี้ออกก็ลองมาดูครับ รุ่นใหม่ไม่รู้ว่าจะออกตอนไหนนะครับรุ่นใหม่ สมบุกสมบันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ใครอยาก สอบถามเรื่องรถนะฮะปาเจโร่คิดจะออกก็ลอง มาปรึกษาดูครับ ส่วนตัวก็ เสียงอะไรอื้อ